ฮะไอสิ่งที่ต้องทำอ่ะมันมีแค่อย่างเดียวก็คือ provoke โพไซดอนแสงเนี่ยให้ติด โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงชั้นที่ 5 ของหอเฮลประจำเดือนมกราคมแล้วนะครับ ก็ มาถึงครึ่งทางแล้วนะมาดูกันนะสำหรับชั้นที่ 5 เนี่ย เป็นบอสตัวเดิมครับ แต่ว่าอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันเปลี่ยนจาก 2 เดือนก่อนตรงไหนหรือเปล่า แต่ว่าเป็นบอสตัวเดิมนะครับ อ่ะก็เป็นบอสโพไซดอนแสงนะ ซึ่งตอนนี้ก็ ใน patch balance ล่าสุดเนี่ยถูกปรับ skill ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าหลักการสำคัญเนี่ยก็คือต้องหยุดมันให้ได้นั่นแหละฮะสำหรับไอตัวโพไซดอนแสง เพราะว่าไม่งั้นอ่ะถ้ามันกลาง skill 3อ่ะหรือมันกด skill 3ปุ๊บเนี่ยเราแพ้เลยนะฮะก็ มาดูเงื่อนไขกันสำหรับการทำ3ดาวเนี่ยชั้นนี้ บรรทัดแรกภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่ม cooldown จากการโจมตี ก็หมายความว่า เราไม่สามารถรี skill ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ว่า เราก็ยังสามารถรี skill ฝั่งตัวเองได้เหมือนเดิมนะครับ บรรทัดที่ 2 โอกาสมึนงงเมื่อโจมตี 25% อันนี้เปรียบเสมือนว่าทุกตัวในสนามเนี่ยใส่ rune Despair หรือว่า rune stun นั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็มีผลทั้งสองฝ่ายนะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเราด้วยนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นด่านนี้เนี่ยผมเชียร์3ดาวเลยนะครับ ทีนี้มาดูทีมที่ใช้กัน ตัวแรกไทรอนนะครับ ตัวที่2เวอร์ดิไฮหรือว่าแวมไฟ ตัวที่3ชานหรือพาราดินแสง ตัวที่4สเปกตราครับ และส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็นร่มน้ำนะครับ ถ้าใครไม่มีใส่แวร์วูฟน้ำลงไปครับ ก็จะสามารถเล่นในชั้นนี้ได้นะครับ ผมใช้ร่มน้ำเนี่ยเพราะว่า มันจบเร็วกว่าแค่นั้นแหละ ก็ใครไม่มีก็ใส่วูฟน้ำลงไปฮะแล้วก็4ตัวหลักฮะ หัวน้ำแวมไฟพาราดินแสง แล้วก็คริฟฟอนไฟนั่นเองนะครับ ก็ทีนี้ rune แต่ละตัวเนี่ย นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ จากชั้นที่แล้ว เป็นชุดเดิมทุกอย่างนะผมไม่ต้องอธิบายมากก็ Despair Will ติดถึก ติดแม่น ติด speed นะครับ แวมไฟ Violent Revenge นะครับ ก็ speed เยอะๆ แม่นยำไม่ต้อง ต้านทานไม่ต้อง อย่างอื่นไม่ต้องนะ เอาถึกอย่างเดียวกับ speed แล้วก็ cri 100นะครับ พาราดินแสง จริงๆอ่ะ เหตุผลที่ผมใส่ Swift เนี่ย เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมแก้ rune เพื่อไปลงชั้น 9 นะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยใส่ Swift แต่จริงๆผมแนะนำเป็น Violent นะสำหรับชั้นนี้นะครับสำหรับ ไอชุด Swift เนี่ยผมใส่ไว้แค่ตอนลงชั้น 9 นะครับ ก็เลยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลับแล้วกันนะแต่อันนี้แนะนำเป็น Violent กับ Energy หรือเซตอื่นก็ได้ที่มัน status ดีๆครับ แล้วก็ติด speed ติดเลือดติดแม่นยำให้มันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่ฮะสำหรับตัวพาราดินแสงนะครับ สเปกตรา ก็เหมือนของชั้น4นะที่แก้มาใหม่แล้วนะเป็น Violent Focus Speed Crit Damage HP นะครับก็ ติด Crit Rate ติด Speed ติดเลือด ติด Crit Damage แล้วก็ติดแม่นยำให้มันก็เล่นได้นะครับ ก็เป็น Violent Focus เนาะส่วน Annabelle หรือว่าร่มน้ำ ก็บอกทุกคลิปนะว่า ไม่จำเป็นต้องทำ stat ถึงเท่านี้นะ อันนี้มัน stat แบบว่าเวอร์ละ <laughs> เพราะว่ามีทุกอย่างเลยนะ ยกเว้น crit rate กับ crit damage ที่ไม่มีนะครับ มีหมดเลย HP Attack Defense Speed Resistance Accuracy มีหมดเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆอะ speed แค่110 120อย่างเงี้ยก็เล่นได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเอา Werewolf น้ำลงมาแทนเนี่ย ก็ใส่เป็นชุดนี้เหมือนกันครับ Violent Will นะครับ แล้วก็ Werewolf น้ำก็เน้นไปพวก ก็จะเน้นคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่เอา Attack นั่นเองนะครับก็จะทำ rune ได้ง่ายกว่าตัวร่มน้ำนะครับ อ่ะ มาดูในชั้นกันนะ ห้องแรกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ จะมี Death Knight น้ำ2ตัวกับ ไอ้ธาตุอ่ะเขาเรียกอะไรนะลูกออสวะลูกออสมืดอ่ะ2ตัวที่มันสามารถใช้ไอ้ skill เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ skill ที่มันกันตายตัวเองได้3 turn อ่ะ สิ่งที่สำคัญในชั้นนี้เนี่ยก็คือห้ามให้ Death Knight น้ำเนี่ยได้ turn เด็ดขาดนะ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย มันใช้ skill 3ปุ๊บเรากดออกได้เลยสำหรับชั้นนี้นะครับ แล้วก็เอาร่มน้ำสาดไปเนี่ยจะเห็นว่าผลจากไอ้เงื่อนไขบรรทัดที่2เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่าทุกตัวในสนามใส่ rune stun นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิด rune ให้ดูอะร่มน้ำผมใส่ Violent นะครับ ก็ยังสามารถ stun monster ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเราโดยตรงเลยนะ เพราะฉะนั้นชั้นนี้ผมเชียร์3ดาวเลยนะครับ แนะนำเลยนะ ให้เก็บ3ดาวทุกคนนะครับสำหรับชั้นนี้ ก็ วิธีการเล่นเนี่ยก็ เล่นง่ายนะชั้นนี้ถือว่าเป็นชั้นที่ง่ายนะ เพียงแค่ว่าระวังแค่ไอ Death Knight น้ำ2ตัวเท่านั้นแหละฮะ แล้วก็ที่เหลือก็เล่นเหมือนเดิมเลยฮะ ลด speed หักดาบ provoke เอา ไพลอนลดเกจแล้วก็ เอาคิวพ่นไฟจิกทำ damage ไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ตายฮะ แต่ถ้าใครใช้ Werewolf น้ำแทนตำแหน่งของร่มน้ำเนี่ย ก็จะอาจจะช้าลงหน่อยนะ แต่ว่า step การเล่นก็เหมือนเดิมเลยฮะ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรับรองมอนไม่เล่นแน่นอนนะ เนี่ยแล้วก็ปั่นลดเกจเข้าไปเนี่ย ดูที่จะได้เล่นไหม <laughs> ขอเข้าไปอีกทีนึงฮะ ถึงมันจะได้ turn นะ ก็ มันก็ติด provoke อยู่ดีฮะเนี่ยตี stun เข้าไปอีก ไม่ต้องเล่นแน่นอนฮะ สาดเข้าไป นี่จิกข้ามธาตุไปเลยฮะ อย่างที่บอกครับเป็นชั้นที่ง่ายฮะ เก็บ3ดาวไปเลยฮะชั้นนี้ ไถเข้าไปอีกรอบนึง เคาะเข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ นี่จิกข้ามธาตุไปเลยฮะ ขวัญลดเกตฮะ จิก จริงๆที่ผมฆ่าเดนในน้ำก่อนเนี่ยเพราะว่า เวลามันเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยแวมไฟมันจะได้คริชัวร์นะฮะเพราะว่าถ้ามันเหลือเดนในน้ำตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่คริได้นะเพราะว่าเป็นการตีข้ามธาตุนะเพราะฉะนั้น เรายอมเอากิฟฟอนไฟเนี่ยเสี่ยงข้ามธาตุไปตอนนี้ดีกว่านะก็ไม่มีอะไรมากครับผ่านไป1ห้องอย่างรวดเร็วนะฮะ จิกไปเลยฮะ กิ้ง โอเค ห้องที่2ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับมีลิงแสง3ตัวกับอาร์คไฟ2ตัว ก็เหมือนเดิมนะอันนี้เล่นเหมือนเดิมก็อย่าให้มันออก skill นั่นแหละฮะเพราะว่า ลิงแสงเนี่ยสามารถ หลับหมู่ได้สามารถ ลด speed หมู่ได้แล้วยังมีลดเกรดหมู่อีกส่วนอาร์คไฟก็ ล้าง debuff ทั้งหมดแล้วก็กางปีก3 turn เพราะฉะนั้นก็ อย่าให้มันออก skill สักตัวหนึ่งอ่ะดีสุดนะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะต้องกดออกได้คือไอ concept ของฉันเนี่ยถ้ามันมี ตัวใดตัวหนึ่งได้ออก skill เนี่ย เราอาจจะต้องกดออกเลยนะครับอาจจะต้องกดยอมแพ้ไปเลยนะเนี่ยอันนี้คือ concept ของชั้นนี้ฮะ เพราะฉะนั้นก็พยายาม control ให้อยู่หลักการสำคัญมีแค่นี้เลยฮะจะเล่นไม่ยากนะแค่ control ฝั่งตรงข้ามให้อยู่เนี่ยเราก็ผ่านแล้วฮะชั้นนี้ จิก ยิงเข้าไปฮะ provoke เนี่ยจะเห็นว่าแป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้วตีตัวไหนก่อนก็ได้นะจะตีอาร์คไฟหรือตีลิงแสงก่อนก็ได้นะฮะ อัดเกาะแตกเข้าไปอีกทีนึง หักดาบ หักดาบอัด debuff เข้าไปฮะ ฟัน โอเค เนี่ยหรือแบบมันได้ turn ก็ให้มันติด provoke อะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยแล้วเราก็จะผ่านง่ายฮะชั้นนี้ฮะ เดี๋ยวผมอันนี้ไม่ต้องข้ามไปห้องบอสนะเพราะว่ามันเล่นง่ายอะแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว ตีไปเดี๋ยวก็ผ่านแล้วชั้นเนี่ย เนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอ้เงื่อนไขที่2เนี่ยที่แบบว่าเป็นการใส่ rune stun ทั้งสนามเนี่ยจริงๆมันช่วยเรานะมันไม่ได้ช่วย monster นะ <laughs> เกาะแตกเข้าไปฮะ จิก มาที่ห้องบอส ห้องบอสเนี่ย ลูกน้องที่อยู่ซ้ายขวาเนี่ย เปลี่ยนไปฮะ ไอ้คราวที่แล้วเนี่ย ผมจำได้ว่ามันมีพวก มันเป็นตัวอื่นฮะ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะว่าเป็นตัวไหน คราวนี้มีลิสแสงกับเมจิกไนท์แสง แล้วก็โพไซดอนแสงเป็นบอสนะครับ ทีนี้ วิธีการเล่นเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจลิสแสง เพราะว่า ลิสแสงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราลดเลือดมันถึงครึ่งหลอดเนี่ย มันติดอมตะใช่ไหม มันก็จะดูดเลือดเราไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจลิสแสงนะครับ เราตีบอสเลยนะครับ ก็เริ่มจากการ provoke เฮ้ย มาถึงก็เอาเลยเว้ย แม่ง provoke ไม่ติด <laughs> โอเค ขวานลดเกต เอาลดเกตไม่ติดทีนึงเนี่ย ถ้าจะแพ้ก็แพ้เพราะอย่างเงี้ยแหละ provoke ก็ไม่ติดเกาะแตกก็ไม่ติดลดเกตก็ไม่ติดฮะ บอกเลยถ้ามันกด skill 3นี่ผมกดออกเลยนะ เอ็กมา อย่างเงี้ยกดออกเลย โอเค ผมไปรีใหม่ ผมไปรีมาใหม่ก่อนนะ <laughs> อันนี้ซวยฮะ <laughs> โอเค แป๊บหนึ่งอะ มา ผมไปรีชั้นมาใหม่แล้ว อย่างที่บอกฮะ ไอสิ่งที่ต้องทำอ่ะ มันมีแค่อย่างเดียวก็คือ provoke โพไซดอนแสงเนี่ยให้ติด จนจบเกมเท่านั้นแหละฮะ เราก็จะผ่าน เนี่ยแหละติดแล้ว มา ไอตัวอื่นนะเราไม่ต้องสนใจมันนะ แต่ว่ามันก็จะแบบกวนๆเราหน่อยตรงที่ว่ามันตีมา มันมีแบบว่าเรามีโอกาสที่จะติด stun ได้นะฮะ ก็ที่เหลือเราก็เล่นเหมือนเดิมฮะ ตีบอสเลยฮะ ชั้นนี้เราเล่นง่ายนะ ขอแค่ provoke ไอโพไซดอนแสงติดอะแค่นั้นแหละฮะ เพราะว่าเรารี skill มันไม่ได้อยู่แล้วนะ เนี่ยก็ขอแค่ provoke มันติดอะเราก็จะเล่นง่ายเลยนะ แล้วก็เอากิฟพ่นไฟเนี่ยจิกบอสทำ damage ไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็ provoke มาใหม่ฮะตันมัน อุ้ยนี่มันตันคืนนะ ล้างก่อน ใส่หักดาบเข้าไป แล้วก็จิกเข้าไปอีกทีนึง นะฮะแล้วก็ปั่นลดเกจนะ นี่ฮะเล่นประมาณนี้ฮะฝา debuff เข้าไปอีกทีนึงปึ๊บ ไถเข้าไปฮะ ไถเข้าไปอีกทีนึง แล้วก็ไถเข้าไปอีกทีนึง จิกมัน โผล่มา ใส่อมตะด้วยฮะ นี่แช่ แช่ไม่ติดด้วย เนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะแค่โพวกทีแรกติดอะแค่นี้มันง่ายเลยฮะชั้นนี้ฮะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวฮะ เพราะฉะนั้นชั้นนี้ผมเชียร์ให้ทุกคนเล่นแบบ3ดาวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายนะชั้นเนี่ยก็โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันที่ชั้นที่6สำหรับชั้นที่6เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่มันไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะก็เชียร์ให้เก็บ3ดาวเหมือนกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ